นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอเจ้าลูกช้างไม่อยากเล่นซ่อนแอบ ณ ป่าเขียวขจีแห่งหนึ่งมีลูกช้างตัวน้อยที่ชื่อว่าใจแอน ใจแอนเป็นลูกช้างใจดี ร่าเริง และชอบออกไปเล่นกับเพื่อนๆในป่าทุกวัน เพื่อนๆของใจแอนมีแต่สัตว์ตัวเล็ก เช่นกระรอก กระต่าย และนกตัวน้อยๆ แม้ตัวจะใหญ่ แต่ใจแอนก็อยากเล่นกับทุกคนเหมือนเพื่อนวัยเดียวกัน วันหนึ่งใจแอนวิ่งเล่นไล่จับกับเพื่อนๆ ด้วยความที่มันตัวใหญ่และแรงเยอะ ใจแอนเผลอวิ่งชนกระต่ายล้ม และยังเผลอใช้งวงไปผลักเจ้ากระรอกจนสะดุดล้ม ใจแอนตกใจ รีบขอโทษ น้ำตาคลอด้วยความเสียใจ แต่เพื่อนๆกลับยิ้มและปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอกใจแอน เรารู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ เพื่อนๆไม่อยากให้ใจแอนเสียใจ จึงช่วยกันคิดเกมที่ทุกตัวจะเล่นด้วยกันได้ในที่สุดกระต่ายก็ร้องขึ้นมาว่าเราเล่นซ่อนแอบกันไหมล่ะ ทุกตัวเห็นด้วยและดีใจ ใจแอนเองก็ยิ้มออกมาอีกครั้ง ตอนแรกใจแอนเป็นฝ่ายหาเพื่อนๆ ซึ่งทำได้และสนุกไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พอถึงตาใจแอนเป็นฝ่ายซ่อน ปัญหาก็เกิดขึ้นทันที ไม่ว่าใจแอนจะพยายามซ่อนหลังต้นไม้ใหญ่ หรือหลบอยู่หลังพุ่มไม้ที่หนาแค่ไหน งวงยาวๆ หูใหญ่ๆและลำตัวของมันก็โผล่ออกมาให้เพื่อนได้เห็นทุกครั้ง ใจแอนถูกหาเจออย่างง่ายดาย และแพ้การซ่อนแอบไปทุกตา หลังจากแพ้มาหลายรอบ ใจแอนก็ไม่หัวเราะเหมือนเดิม มันนั่งซึมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงียบและก้มหน้าลง เราตัวใหญ่เกินไป เล่นอะไรกับทุกคนก็ไม่เก่งเลย เพื่อนๆเห็นดังนั้น จึงรีบเข้ามากอดงวงของใจแอน และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ขนาดตัวไม่สำคัญหรอกสิ่งสำคัญคือเราได้เล่นด้วยกัน เพื่อนๆช่วยกันคิดเกมใหม่ที่เหมาะกับทุกตัว บางวันก็เล่นส่งลูกมะพร้าว บางวันเล่าเรื่องรอบกองใบไม้ ใจแอนกลับมายิ้มอีกครั้ง รู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาใจแอนอาจไม่ชอบเล่นซ่อนแอบ แต่ก็ไม่เคยเหงา เพราะมีเพื่อนที่เข้าใจอยู่ข้างๆเสมอ ทุกคนมีความแตกต่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในความแตกต่างนั้น